แชร์ว่อนโซเชียล เบลล่าและวิลชวิลออกเดทเรียบง่ายธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแฟนๆติดตามลุ้นเรื่องราวความรักกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของนางเอกเบลล่าราณีกับนักธุรกิจหนุ่มวิลชวิล เจียรวนนท์ทายาทแสนล้านเครือซีพีล่าสุดวิลชวิลได้มาเจอกับครอบครัวของเบลล่าเมื่อวันแม่ที่ผ่านมานี่เอง เป็นภาพที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับใจฟูยิ้มแก้มแตกกันที่สุด และอีกหนึ่งภาพคู่ของเบลล่าและวิลชวิลจากแฟนคลับที่เป็นไวรัลในออนไลน์นั้น คือภาพออกเดทเกี่ยวก้อยกันในร้านอาหาร เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เบลล่าอยู่ในชุดเดรสขาสั้นน่ารัก เรียกว่าเป็นความรักแสนล้านที่เรียบง่ายมาก ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาจริงๆ คู่นี้เขาออกเดทบ่อยทำเอาเหล่าแฟนคลับใจฟูสุดๆเลยแหละค่ะ ชาวเน็ตมือไวไม่พลาดที่จะเก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากกันเลยจริงๆ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ